สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทวนครับผม พ้อกันแล้ว พ้อกันมื้อนี้มาเจอกันคือเก่า คนผู้เก่าคนผู้เดิมคนผู้หายคนเว้าหลายพี่น้อง <laughs> บ่เว้าหลายดอกพี่น้องเอ้ยเว้าแค่10 นาทีครบเวลากันนี้จากพี่จากน้องดอก นะครับอดสมอดตาฟังเอาพี่น้องมาในแนวทางของลุงส่ง ลุงส่งเปิดตัวครั้งแรกในช่องทาง YouTube ทวีคนเดิม ลุงส่งเป็นผู้ใดเป็นเจ้าของตัวเลขลาวพัฒนา นะครับฉายาแตกมาแล้วว่านนี่แตกทั้งบนทั้งล่างทั้ง5005ทั้ง17ตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาของลุงส่ง นะครับเมื่อนี้ แอดนำเสนอตัวเลขแนวทางของเพิ่นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ สู้ขู่สุคนที่เขามาติดตาม รับชม และรับฟังทางช่อง YouTube ของเฮา ตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิป นะครับจะเบิ่งจบเบิ่งจบก็ขอบพระคุณไว้ก่อนนะครับ เอาสำหรับแนวทางของลุงส่งพี่น้องนะครับ ของลุงส่งพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของลุงส่งเมื่อวานนี่ผลงานเพิ่น แตกมาหลายต่อหลายงวดแล้วเด้พี่น้องนะครับ เมื่อวานนี่ก็เข้าที่5005 17นะครับตรงๆพี่น้อง นะครับผมก็ได้รับข้อความ เพิ่นทักมาทางไลน์พี่น้อง ใช่ทวีคนเดิมหรือเปล่าครับเพิ่นว่า นะครับผมก็เลยว่าแม่นครับเลยว่าจังซี่พี่น้อง เพิ่นทักมาแบบนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากให้แนวทางกับทางช่อง พ่อให้เพิ่น FC ได้มาติดตามเบิ่งว่าสั่นเพิ่นว่านะครับขอบคุณหลายๆด้วยอาจารย์เด้อนะครับที่เมตตา ที่รู้ตนที่มองเห็นช่องน้อยๆช่องนี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ ท่าน อนุเคราะห์ตัวเลขสำหรับลาวพัฒนามาในครั้งนี้นะครับขอให้เจริญเจริญเด้ออาจารย์นะครับคิดดีทำดีขอให้บุญกุศลส่วนนี้ ที่อาจารย์คิดดีทำดีนะกลับคืนหาอาจารย์พร้อมทั้งครอบครัวให้เจริญรุ่งเรือง สู้ขู่สู้คนนะครับหาพี่น้องนะครับ จะให้พี่น้องเบื้องหลักฐาน ของอาจารย์ ลุงส่งพี่น้อง วันที่22นะครับผลงานวันที่19พี่น้อง อันนี้วันที่19พี่น้องเห็นบ่ นี่ผลงานวันที่19ด้วยพี่น้องเด้อนี่19ที่ผ่านมา เขาเต็มๆพี่น้องเขาทั้งสองน้อยเขาทั้งสองตัวบนสองตัวล่างพี่น้องบัดนี้ นะครับให้พี่น้องชมน้ำกันวันที่22นะครับนี่คือวันที่22ของลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อนี่คือลายมือของเพื่อนพี่น้องนะครับมี ลายมือของเพื่อนให้พร้อม นะครับนี่ของลุงส่งพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำกันบ่ นะครับเด้อมันแกล้งพี่น้องเพราะว่าบ้านแอดมันอยู่ในห้อง นะครับนี่คือหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มันแจ้งแน่พี่น้องนะครับมันแจ้งแน่นี่คือ แนวทางของลุงทรงเพิ่นส่งมาพี่น้องนะครับ มันแจ้งแน่เพราะว่าบ้านแอดนี่มันเป็น โล่ง <laughs> โล่งพี่น้องดูข้างนี้ก็โล่งดูข้างนี้ก็โล่งดูด้านหลังก็โล่ง <laughs> บ่มีห้องก็เพื่อนพี่น้องนะครับ อยู่แบบ พี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง ไอ้พี่น้องเห็นภาพ บ้านซองของแอดทวีคนเดิม น้ำกัน นะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพบ้านซองของทวีคนเดิมน้ำกัน นะครับว่าเป็นลักษณะแบบใด นะครับโดยไม่ต้อง บรรยายให้พี่น้องฟังดอกให้พี่น้อง เอาภาพเป็นตัวตัดสิน ฝั่งนี้ และฝั่งนี้และฝั่งด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ พี่น้องบางคนก็จะว่าแอดทวีคนเดิม คือสิรวยเนาะช่อง YouTube เพิ่น เห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นมีรถมีล่ามีบ้านหลังบักใหญ่ มีรถเก๋งขี่มีเงินฝากได้เดือนละหลาย นะครับบางคนเพิ่นสิคิดจังซั่น บ่คือกันพี่น้องนะครับ บ่คือกันเด้อนะครับบ่คือกัน น้ำขึ้นบ่คือกันพี่น้อง นะครับ แล้วก็ ช่องแอดก็เป็นช่องน้อยๆผู้ติดตามก็บ่หลาย อาจารย์ให้เลขก็บ่หลายคน นะครับ ก็ยังดี นะครับที่อาจารย์ลุงทรง เพิ่นมองเห็นในจุดนี้เพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้ นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อนะครับขอบพระคุณ ลูกๆนะครับหลานสาวลูกสาวที่ทักมาทางไลน์ นะครับที่เกียรตินลุงทวี นะครับที่ให้ความเมตตานะครับขอบพระคุณอีเมลอยู่ทางกรุงเทพ นะครับทางกทมทางเมืองนอกเมืองหน้าทางสวีเดนทางเกาหลีใต้ทางฮ่องกงทางญี่ปุ่น ทางอังกฤษนะครับที่ติดตามรับชมทางช่องของทวีคนเดิมอยู่ ตลอดไปนะครับขอบพระคุณทุกไลทุกแค่ของพี่ของน้องนั่นแหละนะครับเนาะ เอานะครับขอบพระคุณลุงทรงหลายๆสำหรับแนวทางเด้อลุงทรงเด้อนะครับพี่น้องเบาโดนแล้วอธิว่าโอ้ยทวีเอ้ยเขาบอกโดนหลายท่านว่า <laughs> เอานะครับขอบคุณลุงทรงครับทวีเอ้ยเบาโดนหลายท่านว่าโอ้ยนะครับมี หลายคนอยู่ด้วยว่าพี่น้องเบาโดนหลายทวีเราเจ้าของเมื่อยของป่วยก็ชิมว่าอย่างกระดอกกระเดียลูกเอ้ยท่านว่า เพิ่นก็เว้าในทางที่ดีล่ะนะเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะพี่น้อง นะเพิ่นบ่ฮู้จักว่ากฎ YouTube เพิ่นให้กำหนดจากเวลาหน้าที่ ใส่เวลาจากหน้าที่หังสิหยุดคลิปได้ หังสิเศร้าเว้าได้ แอดก็พยายามฝืนเว้าให้มันแข็งแรงเสียได้พี่น้องให้พี่น้องได้ยินกัน ไม่ก็บ่ใส่ได้มื้อนี้พี่น้องไม่ นะครับพยายามกินยาฤทธิ์ยาออก นะครับฤทธิ์ยาออกซื่อดอกก็เลยเว้าเสียงดังได้แน่ นะครับอ่ะเว้าแล้วก็เบิ่งตัวเลขกัน นะครับเบิ่งตัวเลขกันของลุงส่ง นะครับสำหรับลุงส่งเจ้าของตัวเลข ลาวพัฒนาแตกมาแล้วหลายต่อหลายงวดนับครั้งไม่ถ้วน วันจันทร์ที่ 22 กรกฎาคม 2567 มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วที่โด่งดังในช่อง YouTube ต่างๆหน้าๆนะครับโด่งดังคักดังแน่สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาของลุงส่ง ลุงส่งมาแล้วพี่น้องลุงส่งมาแล้วนะครับแนวทางของลุงส่งพี่น้อง นะครับแตกนะครับวันที่ 19 ที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องแตก50นะครับ05และ17ตรงๆพี่น้องสำหรับแนวทางของลุงส่ง นะครับโด่งดังในช่อง YouTube ต่างๆพี่น้องนะครับกระแส ลาวพัฒนากระแสฮานอยช่วงนี้มาแรงเหลือเกินพี่น้องนะครับ เอาสำหรับลุงส่งวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 นี้ ลุงส่งเพิ่นให้9กับ3เด้อพี่น้องเด้อ9กับ3บนล่าง9กับ3พี่น้องฟันบนล่าง9กับ3เน้น90 98นะครับตัวร่อง99พี่น้องนะครับสำหรับหลักสามเน้นที่35และ38ตัวร่องก็คือ03พี่น้องนะครับตัววงกลมคือตัวเน้นของลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้พร้อม แล้วก็ฟังแอดเว้าไปนำ นะครับสำหรับชุด3ตัวของลุงส่ง598 598 890 890 938 938สำหรับชุด4ตัวของลุงส่ง นะของลุงส่งชุด4ตัวมี35 98 38 90 09 83เด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีว่าสั่นพี่น้องลุงส่งเพิ่นเป็นผู้เขียนมาแอดก็เลยเขียนตามเพิ่นพี่น้องนะครับมีหลักฐานให้พี่ให้น้อง ได้ชมได้เบิ่งนำกันอยู่ทาง ไลน์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะเปิดโทรศัพท์ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับนี่คือแนวทางของลุงส่งหลังจากแตกมาแล้วหลายต่อหลายงวดหลังจากโด่งดังมาแล้วในช่อง YouTube ใหญ่ๆดังๆนะครับโอ้วันที่19ว่านล่าสุดแตกทั้งบนทั้งล่างแตก50ตรงๆแล้วก็แตก71ตรงๆ17ตรงๆพี่น้อง17ตรงๆพี่น้องของลุงส่ง ลาวพัฒนานะครับ เอาขอบคุณลุงส่งหลายๆที่ส่งแนวทางมาให้ที่ทักมาทางไลน์นะครับขอบคุณที่ท่านให้ความเมตตาความเหลือตนความสงสารความอนุเคราะห์ให้กับลูกหลานเด็กน้อยทั้งอำเภอช่องนี้ นะครับขอให้ลุงส่งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา ท่านคิดดีทำดีในครั้งนี้ขอให้บุญบารมีเทพบุตรเทวดาเจ้าแม่ธรณีคุ้มครองท่านพร้อมกับครอบครัวให้คนหักคนหอมบ่พอได้ก็ขอให้ได้บ่พอมีก็ขอให้มีเด้ออาจารย์เด้อนะครับแนวทางของลุงส่งลาวพัฒนาพี่น้องหลังจากแตกบนล่าง มาแล้วพี่น้องตรงๆ17แล้วก็5005พี่น้อง นะครับวันที่22คนปล่อยมาให้นี่คือแนวทางของเพิ่นผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวเน้นของเพิ่น90พี่น้องแล้วก็98 35และ38 4ชุด4หางเน้นๆพี่น้องแคปหน้าจอไว้นี่คือแนวทางของลุงส่งนำมาฝากพี่ฝากน้องตอนป่าตอนลุงนำกันเป็นที่เรียบร้อยสนับสนุนพี่น้อง นะครับว่าสนับสนุนพี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องเบอร์ลุงส่งไปแล้วนะครับตัวเลขของเพิ่นเป็นยังไง มักบอชอบบอ นะครับเป็นยังไงพี่น้องนะครับผลงานของเพิ่นตัววงกลม2ชุด2หางสำหรับหลัก เก้า นะครับ2ชุด2หาง90นะครับแล้วก็98นะครับสำหรับหลัก3วงกลมที่35และ38เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาพิจารณาเบิ่งเงินทองในกระเป๋าพี่ของน้อง ก่อนจะไปลงทุน นะครับผมก็เป็นสื่อกลางสำหรับพี่น้องทำคลิปให้พี่น้องได้ชมน้ำกัน บ่สามารถจะรับรู้ได้คือกัน นะครับแต่ว่าผลงานเพิ่นถือมา นับครั้งไม่ถ้วนนะครับขอบพระคุณอาจารย์หรือว่าลุงส่งหลายๆเด้อที่ส่งแนวทางมาให้ ในครั้งนี้ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ร่ำให้รวยรวยกันยกช่องสำหรับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนานะผมทวีคนเดิมพร้อมกับ ช่องทาง YouTube ทวีพารวย2ช่องทางฝากไว้นำนี้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ซอยเป็นคนแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานนำแน่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่เพื่อเปิดการมองเห็นกับทางช่องให้นำพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปจะก่อนพี่น้องรักษาโตไปก่อนหนึ่งนะครับถ้าหายเจ็บข้อ นะครับเจ็บข้อเดี๋ยวนี้เจ็บคอแห้งแห้งเพราะสั้นเศร้าเสียกินยาตลอดพี่น้อง ถ้าหายเก็บก็จะเดินทางออกไปทางสารคามทางขอนแก่นติดตามน้องมะลิติดตามพ่อสารคามญาติถิ่นคนฝันแม่นนะครับทางโกสุมทางสารคามให้พี่น้องได้ชมกันคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับผมทวีคนเดิมนะครับ ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ ส่งนะครับที่ท่าน ให้ความอนุเคราะห์ตัวเลขและ ที่ท่านดูตนกับทางช่องน้อยๆช่องนี้ส่งตัวเลขลาวพัฒนามาให้ลงนะเพิ่นก็บอกว่าลงเลยลงเลยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยอาจารย์เด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสู้ขู่ทุกคนพี่น้องลำลำด้วยๆกินยาบกจกก็อย่าลงเด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันดูแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดติดตามไว้นำฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ให้กับผมทวีคนเดิมน้ำพี่น้องสวัสดีครับ